มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกกับรถมือสอง Channel ครับ ที่คัดสรรรถดีๆ ราคาสุดคุ้มค่ามาให้เลือกสรรครับ วันนี้ถูกไม่ถูกมาดูกัน Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport ตัว High ปี สองพันสิบหก ไมล์ เก้าหมื่น โล จัดไปที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ สีขาวประวัติรถมือเดียว ประหยัดน้ำมันสุดๆ คันนี้นะครับ แอดมินเองเคยใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ วิ่ง สิบแปดถึงยี่สิบสอง โลลิตรกันเลยทีเดียว สวยลงตัวสุดๆ ตัวนี้ ห้า ประตูทรงสปอร์ตครับ วัยรุ่นชอบแน่นอนครับ ราคาไม่มีอีกแล้วครับเพื่อนๆในตลาด เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ สามแสน กลางๆครับวันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหาไปอีก หนึ่งแสน ไม่คุ้มไม่ได้แล้วนะครับ มาจัดไปมาจองกันไปครับ ดูกันเต็มๆครับ ภายนอกภายในสวยจัดมากครับคันนี้ครับ ใครอด เสียดายแทนครับ ใครหารถใช้งานรถไปทำงานต้องการความประหยัด ไม่ต้องไป อี วี ไม่ต้องไปไฮบริดครับ คันนี้ก็ประหยัดแล้วครับ วิ่งเบาๆสบายๆ อัตราเร่งค่อนข้างดีครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราบริการรถมากว่า สามสิบ ปี ตรงปกรับรถแน่นอน คัดสรรให้ดีที่สุดแล้วนะครับ มาเลยครับกับราคาส่งท้ายปีเก่าแบบนี้ ไม่มีอีกแล้วครับเพื่อนๆ มันงามสุดๆแล้วนะ ผมบอกเลยครับว่าจองด่วนครับ จองผ่านร้านครับ ปลอดภัยแน่นอน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า อยู่ใกล้ไกลต้องรีบมา อยู่ไกลต้องรีบจองครับ